สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมนะครับ Nissan Cefiro A33 นะครับ ปี 2001 นะครับ ตัวท็อปเครื่อง 2000 นะครับ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์สวยงามนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ ใครสนใจหาไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ Center Lock Airbag ABS นะครับ สวยเดิมบาง งามมากๆเลยนะครับ รถอยู่ราชบุรีนะครับ บ้านโป่ง ใครสนใจนะครับ ราคา 88,000 บาทนะครับ โทรเจรจาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับ ใครอยู่ใกล้ก็ไปทดลองขับดูรถได้เลยนะครับ คันนี้สวยมากๆครับ เนียนมากเลย ขอลงอีกรอบครับ รอบที่แล้วโดนเทนะครับ ลองชมดูนะครับ จะถูกใจหรือเปล่านะครับ ในสภาพแบบนี้นะครับ นี่เลยสวยๆนะครับ สีเดิมสวยมากนะครับ ไม่ได้ชนหนักมาแต่อย่างใด ไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับ หลังคาสวยไม่มีผุครับ ถือว่าผ่านดูแลมาดี นี่นะครับ ถ้าใครหาไว้ใช้งานนะครับ ในราคาแบบนี้ก็รับเชิญด้วยนะครับ ถ้าใครพอจะมีรถอยู่ก็อยากได้คันใหม่ ก็ขับไปเทิร์นกับเขาได้นะครับ ส่วนต่างก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็มีม่านข้างมานะครับ ลองชมดูก่อนสวยหรือเปล่าถูกใจหรือไม่ ระบบไฟฟ้านะครับ Center Lock Airbag กระจกไฟฟ้าหมดนะครับ ภายในก็สะอาดสวยงามหรูหรานะครับ กว้างขวางจากรถราคาล้าน4 ล้าน 5นะครับ ขาย 88,000 บาทนะครับ หาข้อมูลการซ่อมบำรุงดูแลได้ในเซฟิโลขับนะครับ มีช่างเก่งๆ อู่เฉพาะด้าน เฉพาะรุ่นมีเยอะนะครับ อะไรถูกๆก็มีนะครับ ลองเช็คหาความรู้นะครับ ถ้าจะใช้รุ่นนี้ก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เพราะว่ารถมันปีลึกครับ มันก็ต้องดูแลดีๆ แต่รถมันหรูครับ ใช้งานได้สบาย ลองมาชมรอบคันกันดูนะครับ ถ้าใครชอบก็โทรไปได้เลยนะครับ นี่สภาพสวยงามนะครับ ลองชมดูก่อนเลย ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ถ้าชอบโทรเลยนะครับ มีเทิร์นได้ก็เทิร์นนะครับ อยู่ราชบุรีนะครับ ขอบคุณครับ ภายในสวยงามนะครับ ลองชมดูนะครับ